ผิวปากอย่าให้มันผิวปาก
ไอเฮียแล้วดักกูตามกู ตามกูรอกูด้วย รอกูด้วย คิง คิง
อะไรอะไรอะไรปิดประตูดีกว่า
คิง
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
คลิปที่แล้วมึงทำอะไรกับกูไว้
อะไรอะไรพี่มาร์ททำตาที่แล้วรอบที่แล้วพี่มาร์ททำ
ฟิล
Oh shit.
เลย
ฟิล ฟิล คลิปที่แล้วคุณทำอะไรกับพี่ไว้ฮะ
ก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรกับฟิวไว้ฮะสรุปหน้า
มาร์ทอยู่ไหนวะไม่คิดเลยนะ
มาเป็นแกนนำ
ว่าจะทำกันได้ลงแต่พี่ไม่ถือสาหรอกว่ะเพราะว่าพี่เอาตัวรอดได้ไม่งั้นพี่จะเป็นหัวหน้าหน่วยสำรวจครั้งนี้ได้ยังไงเอาล่ะวันนี้ตั้งใจทำงานกันหน่อยนะเว้ยเข้าใจป่ะอย่าได้รังแกกันอีกมันไม่ดีหรอกนะเพื่อน
แก๊งลูกแคลช
แอบอู้
ร่วมงานที่ถูกบูลลี่แบบนี้เข้าใจป่ะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะทำงานให้คุ้มกับเงินเดือนที่จ่ายไปนะเว้ยแล้วก็ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นคือปฏิญาณของกลุ่ม
คอนเทนต์ ไ
250 เงินเดือน
พวกเรา
งเดี๋ยวมันน่าเบื่อเกินไป
ได้เลยวันนี้พี่จะจัดคอนเทนต์ดีๆให้ ดีไหมฟิล
<laughs> ใครโดน
<laughs> มา
ดีไหมฟิว
เรามาถึงสุสานของท่านฟาโรห์ที่2แล้วอับดุลลอราบูติมถามจริงว่าแท็บเล็ตเนี่ยกลัวลงไปได้มีใครมองกล้องกูป่ะเมื่อกี้อ๋อ
นี่เมื่อกี้ไง
มอง
คลิป
ดูตลอดเลย
ก็ตอนที่พี่
ก่อนหน้านี้ไงคลิปก่อนหน้านี้มาร์ทคงยืนดูอย่างสนุกเลยดิ
อ๋อยืนดูแท็บเล็ตกันทุกคนเลยเมื่อกี้เนี้ยพี่มาร์ทอะยืนดูยาวๆ
ใช่พี่มาร์ทยืนดูตลอดเลย
ก็เหมือนดูหนังแอคชั่นสยองขวัญเรื่องนึงอะนะเฮ้ยพอพี่ลงทรายแล้วมันถอยกลับไปว่ะ เฮ้ยอย่ามา มาร์ทกับคิงได้ยินแล้วตอบด้วย เชิญ เอ๋ มีคนเจอ
อ๋อ
กับดักงูเลยเหรอวะ
งู
กับดักงูนี่ใช้เครื่องตรวจเหล็กดูได้ป่ะ
อีคำแก้ว
ลองไปเอา
ตัวเบ้อเร่อเลย
พี่ไปเอาเครื่องตรวจเหล็กก่อน
คันโยกรูปซ้าย
ตรวจไงวะเฮีย
เจอห้องตอบคำถาม
เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงแปลกๆวะ
เจอห้องสมบัติแล้วนะ
กับดักงูนี่แม่งไม่รู้ว่าไหนวะมันมีคำใบ้ปะวะ ข้างบนเนาะ มีแต่ต้องลองเท่านั้นแล้ววะ ทุกคนพี่จะก้าวข้ามกับดักงูนะ โอ้ยโดนน้ำโอ้ยโดนพิษงู
ระวังตัวลูก
ระวังระวังระวังอนูบิสออกมาแล้ว หายแตก Reanimation Who are you?
อุ้ย
มันตอบว่ะ
มันตอบ
มันตอบว่าเจียบ
ด่านมันเล็กวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าวิ่ง แป๊บๆตันแล้วอ่ะ
มีเดียมนะ ระดับกลางนะ ขอไปด้วยคนไม่มีไฟเพราะว่าถือเครื่องสั่นสะเทือนอยู่
ตรงนี้ก็ไปแล้ว
มาโดนหนีบดังกรอบเลย หายแตก
หายแตกหายแตก
แรงสั่นสะเทือน10โอเคโอเคสั่นสะเทือนสั่นสะเทือน แผ่นดินไหวแป๊บนึงขอใส่ก่อน มีใครโดนดับไฟปะ
ยังไม่โดนผมยังไม่โดน
เฮ้ยงู โอ้ยเฉียด
ได้คำตอบยังอ่ะพี่
ยังอาจจะต้องหาอย่างสองอย่าง
โดนงูฉกอาจจะตายแล้ว
มีโลงศพขยับได้ไหมแบบว่าเปิดปิดฝาเองงู
งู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 
มันตันมันตันมันตัน
ผมโดนงูฉก2 ครั้งแล้วนะเดี๋ยวจะตายแล้วแหละ
อาการเดียวกันพี่มาร์ท
มีเสียงเท้าไหม
โดนฉกไป2 ครั้งแล้วจะตายแล้ว
ขึ้นไปดูเรดาร์
เจอเงาดำๆตรงนั้นอ่ะเหมือนอะไรก่อน
หายแตก
มาขึ้นไปดูเรดาร์หน่อยขึ้นไปดูเรดาร์หน่อยเผื่อเจอ
เสียงหายแตก
ถ้ามีเรดาร์จะรู้คำตอบก็ได้ ออกทางไหนวะ
ออกทางไหนวะเนี่ย
อันนี้วนแล้วอันนี้วนแล้ว ระวังอนุบิสตรงนั้น
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ทางออกตรงนี้นะจะไปไหม
ไปดูไปดูโอ้ย ตาย
งูโดนงูกัดอีกแล้วอ่ะจะตายแล้วแหละ
ได้เวลาเอาคืนแล้วทุกคน
ฟิว
<laughs>
รอดจากสมบัติมาเจองูฉก
มึงขำไปเหอะไอ้คิง ไม่ได้ตายดีกันแน่ ทางออกได้ปิดลงแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เชี่ยไม่ทันแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วตัวอะไรอ่ะใช่ไงแล้วตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรระวังด้วยทุกคน
มาแล้ว sorry ที่มาช้าโอ้
เผากูทำไม
อะไรพุทธโอ๊ย
เผากูทำไม
พุทธเหรอ
เขา
แม่งเผากู
ไม่รู้เขากลายเป็นเท่าไปแล้ว
sorry ที่มาช้า
สัตว์แม่งเผากู
คือ
แม่งเผากูเฉยเลย
ทำไงอ่ะใช้
ตายกันหมดนี่แหละ
มันต้องหลบยังไงนะโซ่อ่ะ
ดูเด็กโคตรขี้ป๊อตเลยแม่งมายืนข้างบนกันหมดเลยมึงปอดแหกสุดเลยมึงอ่ะมายืนข้างบนสุดเลยเนี่ย
มันได้ยิน ถ้ามีแสง
ช่วยฆ่ามันด้วยท่านเนเครปท่านเนเครปช่วยจัดการไอ้คนชั่วพวกนี้ให้มันตายอยู่ในคำสาปฟาโรห์ลงมาตายทั้งคู่เลย
คิงมากับกูดิตามมาอยู่ปะ
โอ้อย่างไอ้คิงอะนะไอ้คิงอะยิ่งกว่างูพิษอีกมันไม่เดินตามหรอก
มึงถ้ามองหน้า
ส่องอยู่เนี่ย เชี่
คอยดู
แยกกันไหม
ยเดินยากมากอุ้ย
เห็นไหม มันหักหลังมันพร้อมจะหักหลังตลอดมันพร้อมจะถอยหลังขึ้นไปข้างบน
นี่มันชอบกับดักปะ แยกกันก็ได้มึงเอาไอ้นี่มาใช่ไหม iPad ตอนนี้มันกับดักนี่หว่า
ตายแน่
มึงเอา iPad มาใช่ไหม
เอา
โอ้โดนแล้ว
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
<laughs> ไอ้คิงล่วงไปแล้วรู้ตัวหรือยังว่าไอ้คิงล่วงไปแล้วท่านเนเครปมันอยู่นี่ครับ ทรมานซะมึงโดนท่านเนเครปแน่ ท่านเนเครปมองมึงตาไม่กระพริบเลยตามเลยครับท่าน ตามไปดูตามไปดูตามไปดูท่าน
กูคุยกับมึงกูตายเลยกูตายเพราะมึงเนี่ยมึงฆ่ากูกูคุยกับมึง
เสียงใกล้หูมากเลย ฮะ
กูตายเพราะมึง
อะไร กูฆ่ามึง ใช่หรอ
กูคุยไมโครโฟนกับมึงกูตายเลย
มึงตายเพราะกู
กูมันมองกูตลอดเวลา
ท่านเนเคปจะ
มันเดินตาม
ท่านเนเคป
บ่นเหี้ยอะไรดิ
หลังกูตลอดเวลา
เล่นมันเลยท่านเนเคปจะรอดูจุดจบของคนชั่วท่านเนเคป
มึงไหนอะคันโยก ฮะ
ไปกูเห็น
ขย้ำมันเลยครับท่าน
ไปดีกว่า
ไหนวะกูก็ตาไม่ค่อยดีมึง อันนั้นอะไรอ่ะใช่ปะ
ท่านเนเคปครับ ท่านรออะไรอยู่ เล่นมันเลยครับท่าน
โอ๊ยกูจะออกได้ไหมเนี่ย
จะได้รู้ไงว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไงเหมือนคนบ่นอยู่คนเดียวในห้องน้ำ
กูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ย
ยังจะถามอยู่ว่าทำเวรทำกรรม
เรียกขนาดนี้เมืองแกงแล้ว
เดินไปเลยเดินไปเลยกับดัก
ใช่หรอ
กับดักไงเดินไปเลยตายซะมึง
ตายแล้ว
ตายอย่างทรมาน
เชี่ย
เดินวน
มันมืดอ่ะกูมองไม่เห็นอ่ะ
เดินวนอยู่สองห้องเนี่ย
เออทำไงดีอ่ะ
คนไม่จำทางไอ้คิง
อุ้ยเชี่ย
<laughs> เสียงอะไรอะข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดให้อ่ะ
ทำดีมากมาร์ทใช่ไหมเนี่ย โดนมัมมี่ตบตายไว้ เอาคุณเป็นไงบ้างเนี่ย
มึงรอดเหรอ
ฝีมือคุณใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะกูไม่รอดประตูเปิดกูกำลังจะออกแล้วอยู่ดีๆมัมมี่ก็เดินมาฟลึบซัดหน้ากูต้องเป็นคนอ่ะเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่มัมมี่ทั่วไปอ่ะ
มึงรอดเหรอ
คุณใช่ไหม
พี่โดนเผาตั้งแต่แรกแล้ว
ฟิวไม่ได้เผาฟิวถือไฟฉาย
พี่มาร์ทแน่เลยพี่มาร์ทเงียบเป็นเกม
พี่มาเหรอ พี่มาเหรอ
ชดใช้กรรม
อะไรวะ
พี่มาร์ทขวนนะขวนในฟิว
เออไม่หรอกคือตอนแรกอ่ะ
ไอฟิวแม่งโดนงูจวกต้องสี่ครั้ง
กูอ่ะนึกว่างูกูเห็นเขายืนเฉยๆแล้วกูก็เดินไปเดินเดินย่องๆพอกูเดินไปถึงปุ๊บสวบ
เขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริงยังไงล่ะ
ตาย
ไปด่านใหญ่สุดดีกว่า
รอด
พี่เป็นมอมมี่
โอ้โห
สีแดงตอนในคิงอยู่พี่ก็ร้องแว่ให้ไอ้นั่นไปหา
เมื่อกี้ถือว่าเป็นการแบบเอาคืนจากคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตั้งต่อไปเราจะตั้งใจเล่นละ
เฮ้ย
คุยกับใครแล้วมาคุยกับใครแล้ว
แมปนี้มันคุ้นๆน่ะ แมปคุ้นๆน่ะ
แมปนี้ที่กูเอาตัวรอดได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย เฮ้ย รีบเหรอทุกคนจุดไฟตามด่านด้วยจะได้สว่างสว่าง ให้เก็บซากด้วย เขาบอกให้เก็บซากไปด้วยนะซากอะไรวะ What the fuck เสียงเหมือนมีตัวเลยว่ะ Who are you? Give us a sign. ไม่ตอบ
อะไรเกิดขึ้น
มืดชิบหาย พอไม่ใช้ไฟฉายแม่งโคตรมืด Who are you? มีใครจะ เข็มทิศหมุนติ้ว ของแตก
ไม่
มีเสียงมีเสียง Who are you?
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงของแตกเสียงของแตก
เห็นตุ๊ก
เข็มทิศหมุนติ้วอีกแล้ว
เห็นอนุบิสก่อน
ดูกล้องเอาแล้วกันนะ เจออะไรดีๆไหม
ไม่เลย
เฮ้ย เรดาร์มาร์ท
เนี่ย เรดาร์ต้องดูข้างบนผมยังไม่ได้ขึ้นไป
อ่าฮะ เครื่องตรวจเหล็กจริงๆก็ใช้ได้นะถ้ามันแบบว่าเดินเดินกลางอากาศแล้วมันแบบ จับสัญญาณได้อะก็คือ
ได้อติ
เจอคันโยกสร้อยสองอัน
โยกเลย
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เป่าไฟ เป่าไฟเป่าไฟ
เป่าไฟด้วย ต้องดูเรดาร์ล่ะถ้างั้นอ่ะ
ใครก็ได้ไปโยกคันโยกสมบัติหน่อยดิ
โยกอยู่พี่โยกมาแล้วพี่โยกมาแล้ว
ไม่ได้อยู่ตรง
แป๊บนึงเดี๋ยวฟิวโยกอีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสาม
จุดไฟก่อนมืดโคตร
ติดแล้วติดแล้ว
Who are you?
โดนเป่าไฟสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
รับทราบครับผม กำลังตรวจ คลื่นแม่เหล็กแล้วก็สนามแม่เหล็กอยู่
เข้ามาในห้องสมบัติแล้ว
เก็บให้หมดเก็บให้หมดกำลัง
ได้คำตอบแล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วตกลงว่าเรดาร์มีไหมมาร์ท
เรดาร์ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
เช็คเรดาร์ดูหน่อย เฮ้ย
เรดาร์ไม่มีดูอยู่
เดี๋ยว เจอแล้ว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  Geiger counter ทำงานแล้วครับครั้งแรกในชีวิต เกณฑ์เหลืองทำงานแล้วอะครั้งแรก เหลือแค่ นี่ไงแม่เหล็กแม่เหล็ก
เรดาร์มีตัวเจอตัว
เนเครปทุกคนตอบเนเครปมีแม่เหล็กมีสัญญาณแม่เหล็กเมื่อกี้นี้ ห้องตอบคำถามอยู่ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้ละแถวนี้ปะ ไม่ใช่
มันตอบแล้วมันตอบแล้วเราหาทางออกเร็ว
เนเคคือโซ่ใช่ไหม
ใช่ มาร์ทนั่นใช่ทางออกวะ
บายบายออกดีกว่า
มาเร็วทุกคน
ฮะ
ประตูปิดแล้ว
มึงรู้ได้ไง
เพราะว่าคิงอยู่ข้างบน
ไอ้คิงโคตรเฮียเลยมันหนีไปคนเดียวพวกเรา ทุกคนครับปิดไฟดับไฟให้หมดใช้แท็บเล็ต
ห้ามมองหน้าด้วยห้ามมอง
โคตรแย่ เสียงอย่าจ้อง
มันไปหาคนที่กำลังเดินอยู่นะ
กูแน่ๆกูเป็นคนมาเปิดประตู
มีคนเดินหันซ้ายหันขวาไม่ตอนนี้มันอยู่ตรงบันไดเอ้ยมันไปหาคนที่กำลังเดินอยู่
พี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันไปห้องกลางตรงมัน
พี่ก็เดินอยู่
พี่เดินอยู่ไหนพี่ลองหมุนตัวนี้จะได้รู้อยู่ ใช่ใช่นะคือพี่มาร์ทแล้ว ในฟิลหมุนตัว โอเค
ตอนนี้ประตูเปิดหรือยัง
อย่าง ไปหาพี่มาร์ทไปหาห้ามมองนะ
มองได้กูมองอยู่
มันบอกว่าห้ามมองอ่ะ
อย่าจ้องเฉยๆอย่าไปจ้องนานอ่ะ
ฟิลอย่าไป
โอ้ยเมื่อกี้
คุณอยู่ไหน
ทางนั้น
ผมจ้องเต็มที่เลยพี่
เอาถ้ามันไกลมากไม่เป็นไรแต่ถ้าใกล้ๆอย่าจ้อง
ฟิล
ใกล้เลยอะพี่
อย่านะอย่า
<laughs>
อยู่ตรงห้องเล็กตรงเรดาร์ห้องที่
ว่า
อย่าเข้าไปในห้องนั้นมันไปหามึงแล้ว
กูได้ยินเสียงโซ่
อยู่กับฟิลอยู่กับฟิล
ใครเดินเปิดไฟฉายบนหัว
พี่มาร์ทเปล่าพี่มาร์ทอยู่ห้องเล็ก
กูเนี่ยแหละ
อ๋อ
โคตรมืด ระวังอย่าจ้องมัน
ตกใจ
มันจ้องคุณอยู่อ่ะ โดนมันอ่ะ
มีคนแตกเลย ใครคิดวะ
ไอ้ฟิวแน่นอน
น่าจะพี่
กูเห็นกองเงินอยู่กูมาเก็บแล้ว เฮ้ย ไอ้เฮียโดนแน่วะ
มีคนไปอีกแล้ว
เหลือกูคนเดียวดีนี้
เข้าประตูแดงเลย
ทำไมมันเหมือนเดจาวู
โอ้แล้วให้ฟิวหาคันโยกในที่แบบนี้นะฝันไม่เหอะอย่าว่าแต่คนหลงเลยกูยังหลงอยู่เลยเนี่ย
ไปดีกว่า ปิดประตู
พี่นัท
ว่าไง
<laughs> เราเป็นผีเราคุยกันรู้เรื่อง
ไอ้ฟิวมันออกไปแล้วเหรอ
ไอฟิวออกไปแล้ว
ออกไปได้ไงวะปล่อยมันออกไปได้ยังไงวะไม่นะ โอ้ย ให้มัน entertain หน่อย
มึนมากเลยไมเกรนขึ้นเลยเฮีย
รอบสุดท้ายนะครับสำหรับ ด่านนี้ด่านแม่งใหญ่แม่งหาไม่เจอเลย เจอแต่ในเคปว่ะไม่บันเทิงเลยเฮีย
ไมเกรน
ขอออฟฟิศหน่อยเร็ว จัดออฟฟิศมาสักหนึ่งดอกดิไม่เจอน้องมานานแล้วเนี่ยพี่รู้แล้วถ้าสมมติ
รออะไร
ว่าไฟฉายกระพริบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็น radioactivity เว้ยเพราะว่าพี่อ่านมาแล้วเมื่อกี้ไอ้เครื่องเหลืองใช้ได้ด้วย
อ๋อไม่ได้เป่าใช่ไหม
เครื่องเหลืองแม่งใช้ได้ด้วยเว้ยเครื่องเหลืองที่เคยบ่นว่ามันใช้อะไรไม่ได้อยู่ดีๆเกณฑ์มันก็เด้งขึ้นมา
นะ ห้องนี้ไม่มีแล้วติดแฟก
ต้องถือมันต้องถือตลอดไหมมันถึงจะขึ้น
เพิ่งอาบน้ำเหงื่อออกเต็มเลย อาบน้ำใหม่อีกรอบนึง นี่ครบเคป
จุดไฟเลยครับทีมงาน Where are you? Who are you? Give us a sign.
ใช่เหรอใช่คำนั้น
Give us a sign. ใช้ได้เหมือนกัน กับดักงูอ่ะเจอกับดักงูนะ เชี่ย เสียงกระซิบ
ตายไหมน่ะมึงตามหลังกูมา
ไม่เจอคันโยก
Who are you? ไอ้ยา ทิ้งไว้นี่ก่อน เสียงเท้าครับ Footstep ตรวจสัญญาณเหล็กแล้วมา เป็นหน่วยตรวจหาวิญญาณอย่างแท้จริง การระบุตัวตนเป็นหน้าที่ของพี่ว่ะ
มีตัวมานะหัวใจเต้น
มอมมี่มอมมี่
Reanimate มีข่าวจะแจ้งครับ มีโอกาสเป็นออฟฟิศ
ไม่เอาได้ไหมไม่เป็นได้ไหม
ถ้าเป็นออฟฟิศจริงๆแล้วก็บันเทิงแน่
ไม่เอาได้ไหม
เสียงเท้าอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
กูว่าใช่รอบเนี้ย แผ่นดินไม่ไหว
ห้องตอบอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
จะตอบแล้วไม่เอานะ
กูเล็ง
กูยังไม่เจอห้องสอบ
ถ้าพี่ขีดขึ้นมาแล้วมันจะยาก
ยาก
ลองใช้อย่างอื่นดูก่อน
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผีไง
เครื่องเหลืองใช้ยังเครื่องเหลืองใช้ยัง
ยัง
เครื่องเหลืองดูอยู่ ดูเหล็กอยู่ด้วย
ออฟฟิศเลยไหม
พี่ว่าใช่ แต่เดี๋ยวก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวก่อน ไฟดับ ไฟดับใช่ไหม
โดนเป่าโดน
เป่าเป่า
เป่า
ใช่ใช่
อ่ะ ข่าวดีก็คือมัน
เจอห้องสอบแล้ว
คือออฟฟิศจริงๆครับผม ทุกคนอยู่รวมกันไว้นะจะได้รู้ว่ามันเป็นใคร
ถามจริง
มึง
ถ้าเราเป็นผู้ชายเราจะเห็นมันเป็นผู้หญิงถ้าไอ้ฟิวเป็นผู้หญิงจะเห็นมันเป็นผู้ชาย
ความสนุกเริ่มจากนี้ว่ะ พวกเรา
เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเร็ว ไป
ใช่เสียงมันเลยเสียงมันเลย
อยู่ไหนก่อนอ้า
เกิด ไม่รู้ด้วย
เฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยใครเนี่ย ไอ้ฟิว
ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังสุด
ทางตัน
หลังขบวนหลังขบวนมันคือหลังขบวนมันคือหลังขบวนมันคือหลังขบวน
แยกหาคันโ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 ยก
หลังขบวนมันคือหลังขบวน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โยกแล้ว
อย่าให้มันผิวปากอย่าให้มันผิวปาก
ไอ้เฮียแล้วดักกูตามกู ตามกูรอกูด้วย รอกูด้วย
อยู่นี่
อยากเจอไม่ได้เหรอ
ไอ้สัสแล้วเมื่อกี้แม่งจอดรอแบบมันตามพวกมึง3คนแล้วพอกูอยู่คนเดียวมันเดินถอยหลังก็มาหากูก็เฮียเลยโคตรแย่
ถ่ายรูปไหม
ไปดูหน้าน้องนี้
เฮ้ย
ดูหน้าน้อง
มันขึ้นมาเลยนะเว้ย
ดูหน้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาออกมา
โอ้มาถึงนี่เลยเหรอ
ออกมาจากตรงนั้น มันผิวปากยัง
อย่างแย่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยวิ่งอยู่ข้างล่างอะนะเฮ้ยเอาของไปวางมันมึงนะไปไว้พวกเรา
มัน ให้มาของ
ทำสำเร็จเป็นครั้งแรกเลยว่ะยอดเยี่ยมเว้ยอยู่ครบ4คนด้วยเก่งมากไปขึ้นรถ
ไม่ได้ดูดิสเลยไม่ได้ดูมันกลายร่างเลย มันปลอมเป็นในฟิลเมื่อกี้
กูเห็นเป็นตัวผมสีขาวเว้ยแต่เสื้อเหมือนกูแต่ว่าผมสีขาว
ก็คือฟิลเลยเหอะกูเห็นนะก็ยังดีที่คุณเห็นเป็นคนอื่นแต่พี่เห็นเป็นคุณไงแล้วมันงงโอเคก็วันนี้ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ
อยากเจอได้เจอ
อยากเจอตัวอะไรก็ได้เจอด้วยในปี 2022 นี่เป็นถือว่าเป็นการสำรวจครั้งแรกที่ทุกคนรอดหมดแล้วก็ได้ของกลับมาติดไม้ติดมือกันด้วยเก่งมากนะไปวันนี้พวกเราทั้ง4คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้าต้องเจอเรื่องราวที่น่ากลัวกว่านี้อย่างแน่นอนไปแล้วเว้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยู่ไหนก่อนอ้า